หลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอเมืองขอนแก่น ในตอนนี้ อนุญาตให้ศรัทธาพี่น้องได้ ขยับขยายอิริยาบถ เป็นเวลา3 นาที ผู้ใดสิไปเข้าห้องน้ำ ห้องท่าผู้ใดสิเหยียดแข้งเหยียดขา ผู้ใดสิลุกขึ้นยืดเส้นยืดสายอนุญาตในเวลา3 นาที
โอ้โบสถ์ใหญ่เนาะ
เมื่อพร้อมเพรียง
ใหญ่ค่ากับโบสถ์
โดยพร้อมกันสิได้อาราธนาพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอเมืองขอนแก่น
อาจจะป่า
ได้
สาธุ
ขึ้นสู่ธรรมาสน์เพื่อแสดงพระธรรมเทศนา เป็นลำดับต่อไป ในตอนที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อได้แสดงพระธรรมเทศนา
ให้เบิ่งทางในครับพี่น้อง
เพื่อ ความเคารพในธรรม ความเคารพในพระเดชพระคุณหลวงพ่อ
อันนี้เป็น
บ่ สมควรที่ศรัทธาพี่น้องได้เฮาสิลุก
เพิ่นเฮ็ดโน่นสูงเนาะ
สิขยับเขยื้อนร่างกายสิเหยียดแข้งเหยียดขาเพราะฉะนั้นตอนนี้อนุญาต
แต่ว่า กงราชวัตรนี่เพิ่นเอา
ให้ทำ
ใส่รอบ
ธุรกิจภารกิจส่วนตัวให้เรียบร้อย เพื่อ
บ่เด่นบัดใดเนาะเพราะว่า
รอความพร้อมเข้าสู่ลานธรรม
ธรรมดามันเอาใส่เทิงๆมันก็จะเด่น
เป็นลำดับต่อไป มีอยู่บริเวณด้าน หลังปะรำพิธี เข้าใจว่ามีกาน้ำร้อน มีเครื่องดื่มไว้ถ้าส่งบริการศรัทธาพี่น้อง
ปลาดอกดาวเลี้ยงพี่น้อง
รับศีลแปดแล้ว
ว่าล่ะ
บ่อนุญาตให้
แม่ค้ามาจองมองเลย
รับประทานอาหารในช่วงเย็นกับ
โอ้
น้ำปานะด้านหลังปะรำพิธี
ได้มองแล้วบ่
ที่ทางคณะกรรมการได้จัดเตรียมไว้กะ
ได้มองแล้วไม่ออกมาจองก้อนหมู่ล่ะ
เจริญพรได้รับผิดชอบดูแลเจ้าของเด้อ ผู้ใดประสงค์ที่ สินอนพักอยู่วัดของพวกเฮากะ เมื่อ เสร็จสิ้นภารกิจในช่วงภาคแรกแล้ว
โบสถ์
ก็เรียนเชิญเจริญพรได้พักผ่อนตามอัธยาศัย
โบสถ์ใหญ่พี่น้อง นู่นนะปลาดอกดาวเลี้ยง
เพราะนั้นก็ เหลือเวลา2 นาที ไม่ว่าผู้ไปทำธุระส่วนตัวก็เจริญพรเด้อเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เข้ามาลานธรรม ของพวกเราเพื่อฟังพระธรรมเทศนา และก็ ทางศรัทธาพี่น้องผู้เดินทางมา ร่วมบุญร่วมกุศลกับทาง วัดมุกดารามบ้านโคกเปียกของพระเฮาก็เรียนเชิญเจริญพรได้บูชาพระไตรดอกไม้ธูปเทียน
วัดมุตตารามพี่น้อง
แผ่นท้อง
โอ ปลาดาวเลี้ยงเลย
ไป เดินเวียนบริเวณรอบพระอุโบสถ
เป็นเฮ็ดประดับมือใส่งานเนาะ
ถวายพระไตรในหลุมลูกนิมิต
ผูกใส่
ได้ถวายบูชาดอกไม้ธูปเทียนและก็ปิดทองลูกนิมิต
มุ้งดำพี่น้อง มื้อนะ งามคักงามแน่ดอกดาวเลี้ยง
ถือได้ว่า เป็นเวลาไม่นานเมื่อนี้วันที่2ในวันที่5เฮาก็สิได้ตัดหวายลูกนิมิตเพื่อบอกเขต
ทางนั้นก็เป็นน้องน้ำน้องสา
ให้ทางคณะสงฆ์รู้เวลาจะทำสังฆกรรม
ที่ข้างกำแพง โอ้พี่ไม่ออกมาอยู่ทางนี้พี่น้อง
อะไรก็ดี สิได้ รู้เขตรู้หมองรู้บอนถือได้ว่าเรามีส่วนร่วมในการทำสังฆกรรมของคณะสงฆ์มีส่วนร่วมในการสร้างถาวรวัตถุเพื่อความยั่งยืนของพระพุทธศาสนาเพราะฉะนั้นการเรียนเชิญเจริญพรบูชาดอกไม้ธูปเทียน
ไม่ออกมานอนทาแล้ววะ
บริเวณประรำพิธี ร่วมบุญร่วมกุศลนำกันสุขสุขเด้อ
มานอนทาแล้วได้มองแล้วบัดนี้
อนุโมทนาในกุศลศรัทธาสัมมาปฏิบัติ
ย้อนไข่แตกแล้วบัดนี้
ที่คณะศรัทธาพี่น้องได้ร่วมบุญกันมาตั้งแต่เมื่อวานนี้ เมื่อเช้านี้และก็บริเวณตอนแรกนี้
สาธุ
ทางคณะสงฆ์
อยู่บ้านไหนล่ะแม่ออก
ได้มาเป็นเนื้อหน้าบุญศรัทธาพี่น้องได้อนุโมทนาบุญ
โอ้เจ้าภาพเพิ่นเนาะ โอ้หลายตัดเนาะ
ได้ร่วมบุญเป็นบุญเป็นกุศลนำกันโซ่ผู้สุคน
หลายเลย แล้วก็สาธุสะ
อนุโมทนาให้กับศรัทธาพี่น้องผู้ร่วมทำบุญบริจาคปิดทอง
โอ้เขาได้มองเหมาะแท้วะ
ฝังลูกนิมิตอนุโมทนาบุญกับศรัทธาพี่น้องผู้มาร่วม
บ่ได้ตากหมอกก็ได้
กิจการในงาน
ฮะ
พระพุทธศาสนาจงเป็นคนที่อยู่เย็นเป็นสุขมีความสุขความเจริญ
มาตอนหนองคาย
ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีอย่าได้พบอาถรรพ์อย่าได้พลาดอันให้
แม่น
อันตรายอย่าได้มากำมากายเด้อ
ว่าแต่ทั้งหัวหนองคายพุ่นละ
นอนหลับให้ได้เงินพันนอนฝันให้ได้เงินหมื่น
จ้าเถอะ เอา
นอนตื่นให้ได้เงินแสนแบมือไปให้ได้แก้วมณีโชติโทษให้อย่ามาพ่าน
อนุโมทนา
มารหายอย่ามาไก่ขอให้ศรัทธาพี่น้องจงเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการกล่าวคืออายุขอให้มีอายุยิ่งยืนนานวันนามีผิวพรรณผุดผ่องใส
โอ้อันนี้เพิ่นมาเฮ็ดไว้แต่หลายมื้อบ่นี่ ใบตองกล้วยจนเหี่ยวหมดแล้ว
สุขามีความสุขกายสบายใจพลามีสุขภาพพลานามัย
โบสถ์ใหญ่คักใหญ่แน่เนาะ
เข้มแข็งแรงปราศจากทุกโศกโรคภัยจงปราศจากการอยู่ร้อนนอนทุกข์จงมั่งมีสีสุขทุกท่านทุกคนเทิน
โบสถ์ใหญ่โบสถ์ใหญ่พี่น้อง เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งทางในกัน
สา ธุเบิดเวลาพอดี มาเด้อผู้ใดบ่ทันมาบาดนี้
เมื่อเวลาพอดีว่าท่านเพิ่นว่า
พระเดชพระคุณหลวงพ่อมาเทศน์บ่ดีบ่ได้มาเทศน์ซื่อๆเด้ หาเทียเพิ่นมีแนวแจ้ก
โอ พี่
ผู้มานั่งไก่ก็สิได้ก่อนเด้
เจ้า
ผู้อยู่ไกลก็สิได้ยากแน่ผู้ว่ามานอนฟังอยู่เฮียนแห่งแล้วเลย
โอ้
นะเพราะฉะนั้น รอเมื่อพร้อมแล้วก็จะได้กราบอาราธนาพระเดชพระคุณหลวงพ่อได้ขึ้นสู่
เพิ่นยังตั้งนั่งลานบ่ทันแล้วเอาลงเลยเนาะ
ธรรมาสน์เพื่อแสดงธรรมศรัทธาพี่น้องเหลือเวลา30วิ เข้ามาด้านในประรำพิธี มาตั้งแต่ต้น
ใส่ใหญ่พี่น้อง
เคารพในธรรมเคารพในพระเดชพระคุณหลวงพ่อเป็นบุญเป็นกุศลให้กับศรัทธาพี่น้อง
โอ้ ใส่ใหญ่
ได้ฟังธรรมพร้อม
ใส่กัน
ได้นำสิ่งดีๆไปประพฤติวัดปฏิบัติในชีวิตประจำวันก็ถือได้ว่าเป็นบุญเป็นกุศล
โอ้ ใส่พี่น้อง ใส่ใหญ่ใส่ใหญ่ ใส่หยะใส่หยะ ไสยะสิริมโตอายังตัวใด
ผู้ใดกีเขาเนาะบัดนี้ เรียกตวนไม่ออกศีลแปดเด้ ออกแล้วตัว
โอ้
ไอ้กินมากกินมาก
แม่ค้ามาจองมองแล้วบัดนี้
ผู้กินมากก็สิไข่แน่
ได้มองเหมาะปานหยังล่ะเนาะ
ผู้ว่าท่านกินก็สิหอมครับแต่นอกก็ส่ง บ่ได้ว่าแต่ไม่ออกดอกผ่านก็พ่อไป
เอาอนุโมทนาเด้อ
ถ้าพร้อมแล้วก็เข้ามาเด้อ
อนุโมทนาบุญนำหลายๆให้ได้บุญนำกัน โอ้ โบสถ์เพิ่นครับ
ศรัทธาพี่น้องมาเข้ามา
ใหญ่คักใหญ่แน่โบสถ์เพิ่นก็ได้บุล่ะ
ผู้ใดอยู่ บริเวณใดมา เตรียมความพร้อมในการเข้าสู่
งาม
พิธีการในการฟัง
งามโพดงามโพบักโม่บักแตงบักอือ
พระธรรมเทศนาจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูศรีวิสุทธิวัฒน์เจ้าคณะอำเภอเมืองขอนแก่น
โบสถ์ก็เจ้าอันนี้มันใหญ่คักใหญ่แน่เนาะ
ถือได้ว่าเป็นสังฆบิดร
เอา คือไม่ออกบ้านดุงแท้นี่
เป็น นายอำเภอ ในแวดวงพระ
ได้หมองเหมาะแล้วเนาะ
ทางโยมก็สิมีนายอำเภอเป็นหัวหน้า ทางพระก็สิมีหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอเป็นหัวหน้า
ลูกนิมิต
ดูแลคณะสงฆ์ทางอำเภอเมืองขอนแก่น
นิมิตตังสาธุรูปานัง
มีจำนวนทั้งสิ้น150 กว่าวัด
โอ้ได้มองเหมาะเนาะ
มีที่เป็นวัดถูกต้อง150 กว่าวัด
ได้มองเหมาะขนาดเลยไม่ออกไหม
วัดที่ไม่ถูกต้องอีกจำนวน60 กว่าวัด รวมทั้งสิ้น มี200 กว่าวัดที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อได้ปกครอง
เบิ่งไปรอบๆสถานที่เพิ่น
ทั้ง 18 ตำบล
ล่อแม่ขาวจักหน่อย
หลายหมู่บ้าน บ้านคอเฮาก็หลายวัดหลายว่าที่อยู่ภายใต้การปกครองของพระเดชพระคุณหลวงพ่อเมื่อนี้พระเดชพระคุณได้เมตตาให้เฮาได้มาแสดงพระธรรมเทศนาเพื่อสดับสติปัญ้ญาศรัทธาพี่น้องสู่ผู้สู่คน
โอ
ว่าเจริญพรเข้ามา บริเวณด้านในลานถ้ำของพวกเฮา
สาธุสาธุ
จะได้เข้าสู่พิธีการเป็นลำดับต่อไป
โอ้
เมื่อพร้อมแล้วได้กราบอาราธนาพระเดชพระคุณ
เพิ่นเฮ็ด เสารอบ
พระครูศรีวิสุทธิวัฒน์เจ้าคณะอำเภอเมืองขอนแก่น
ระเบียงข้างนอกนะ1 2 3 4 5 6 7 8 ต้น
องค์แสดงพระธรรมเทศนาได้ประจำบนธรรมาสน์เพื่อแสดงธรรมเป็นลำดับต่อไปกราบอาราธนาด้วยความเคารพครับ
เสารอบระเบียง ข้างละ 8 ต้นพี่น้อง มีหดของใหญ่ <laughs> ของใหญ่ใส่ของกัน หยอดของจัก อันนี้ เงินไทยเด้อนี่เด้อพี่น้อง ใบเศร้า เงินไทยเอาใส่ ไปเบิ่งทางในกัน เอา <laughs> มันยังคือเป็นสีนี่ <laughs> เนาะ
และขอเจริญพรคุณพ่อสามารถคำป้อม ผู้ใหญ่บ้านบ้านโคกเปี้ยได้
ก็ไปเบิ่งข้างใน
จุดเทียนบูชาธรรมด้านหน้าธรรมาสน์ขอเจริญพร
จึ๊บ <laughs> เพิ่นกำลังถ่ายรูปอยู่
ศรัทธาพี่น้องเพื่อความเคารพในธรรมประนมมือ
ทางน้ำได้พี่น้อง ใหญ่คักใหญ่แน่โบสถ์เพิ่น อย่างเอ้ย
และได้เจริญพร
สาธุสาธุ
ไม่ออกได้อาราธนาธรรม พร้อมๆกัน
บ่โดด โอ้รอบหน้าต่าง มีระเบียง ย่างอ้อมโบสถ์ได้เลยเนี่ย เป็นระเบียงรอบ มาทั้งพีก็เป็นระเบียงรอบโบสถ์ มูว่าพระเพิ่นสินั่งสวดอยู่นี่บ่ สี่องค์เพิ่น คือเพิ่นนั่งสวดทางในก็บ่ฮู้เนาะ อาจจะเป็น ไอ้รอบทางในโบสถ์ไม่ออกกำลังโซฟีรูปภาพ โอ้พระประธานใหญ่ก็ได้ ฝีมือเพิ่นว่าภาพงาม จิตรกรรมผาผนัง สาธุ โอ้นี่เด้บางคนสินั่งสวด 1 2 3 4องค์เพิ่นนั่งอยู่นี่เนาะ ตอนนี้เพิ่น แม่ออกกำลัง อาราธนาเทศ หลวงพ่อพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอเมือง เพิ่นจะเทศนา เม่งกัน หลังจากเทศนาจบลงก็จะได้ประกอบพิธีทาง พุทธศาสนา สืบต่อเนื่องกันไป ก็รอให้พ่อขาวแม่ขาวที่จะมา ร่วมการร่วมงานเดินทางมาจะเป็นเนาะ
จุริบาทพระสัมมา ขอพรอันประเสริฐวรเลิศมโหฬาร
ตอนนี้เพิ่นก็ อาจจะบวงสรวงแต่ยามมื้อเช้าพุ่นล่ะนะ
กิเลสน้อยก็ยังมี ขอองค์พระจอมปราช สุธรรมา อนุกี โปรดบวงพระชาติ ท่านจงโปรดแสดงธรรม ขอนิมนต์หาเจ้ากา ผู้ปรีชา อันเลิศล้ำ โปรดแสดงพระสัจธรรม
อันนี้เพิ่นมัดจังโอ้เพิ่นเอาลวดมัดใส่นะ
และว่าที เพื่อให้สำเร็จผล แต่พวงทวนบรรดามี สู่สุขกระเทมดี สมดังเจตนาเทินราธนานังกรมมากราบพระเจ้าค่ะ
โอ้เพิ่นใส่ ยิ่งมุมจังซี่เนาะมันก็อยู่ดี
นะโมตัสสะภะคะวะโต
พระเดชพระคุณหลวงพ่อ เจ้าคณะอำเภอเมืองเพิ่นกำลังเทศนา
โมตัสสะ
ผู้ข้าก็สิขอ พักจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะ
สัมพุทธัสสะ
เดี๋ยวจะย่างไป
นะโมตัสสะ
ทั้งอะไร ลงท่าน
อะระหะโตสัมมา
ไปหาหมองอาบน้ำกันพี่น้อง มาวัดมือวัดเว้นสันเขาแล้วก็ขึ้นรถบัส
ขมาธรรมา
มาฮอดพี่ประมาณ5 โมงแลง
เสนะภาสติวากโรติวาตะโตนังทุกขมานเวติ จักกังวะวะหะโตปัฏฐัน
นี่คือบริเวณวัดเพิ่นเนาะโอ้ย อันนี้กุฏิสงฆ์ประจำ ประชาอุทิศ กุฏิสงฆ์ไหม เฮ็ดคักเฮ็ดแหน่เด้อ
พระครูสุนทรศิโร หลวงพ่อใจนั่งอยู่ทางนู้นคณะ ทุกรูปทุกท่าน ขอเจริญพรศรัทธาสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย
กุฏิเรียนรับรองเพิ่นว่านี่โอ้มีฮอดกุฏิเรียนรับรองพี่น้อง
ผู้ ในวันนี้ ไม่มาก
กุฏิสงฆ์กุฏิเรียนรับรองหลังบักใหญ่
แจ้งให้ได้รับทราบว่า
พระเถรานุเถระเรียนรับรองพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ห้องน้ำเพิ่นอยู่ทาง
จะได้
โอ้
วันนี้จะชี้แจงให้เห็นว่า วันนี้การปรารภ
เดี๋ยวไปหาสบู่กัน
เราปรารภ
<laughs>
ทั้งชาวบ้านน้องพระสงฆ์
หาสบู่มาอาบน้ำ
ข้าราชการบ้านเมืองทุกอย่าง ปรารภการ ลงพัทธสีมา ฉลองอุโบสถพวกเราร่วมกันสร้าง อุโบสถนั้น ในครั้งพุทธกาล
โอ้เพิ่นใส่เครื่องปั่นไฟเลยเนาะเพราะว่าใส่ไฟหลายพี่น้อง
จนถึงปัจจุบันมาก็เช่นเดียวกันก็ยังนับถือพระอุโบสถนั้น
ไฟหลาย
เป็นสถานที่สำคัญประกอบกิจการคณะสงฆ์
เอาจบคลิปไว้แต่เพียงคือเด้อพี่น้องเอ้ยหาหม่องอาบน้ำกันบัด
จะต้องเข้าโบสถ์ต้องฟังต้องเข้าโบสถ์ โบสถ์นั้นเป็นสถานที่ปฏิบัติศาสนกิจ